น่าจะ
วันนี้เรามาที่ถนนข้าวเปียกค่ะที่เขาปีบนะคะ โอ้ยตอนนี้เวลา 3:49 น.นะคะยังไม่คึกคักเท่าไหร่ที เอายังเอา อันนี้ยังไม่ถึงข้างในทีใช่ไหม
ยัง
อ๋อโอ้สองข้างทางนะครับ สองข้างทางเริ่มมีด่านปะปลายแล้วนะครับอุ้ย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 ยังลูกมีแต่ปกติได้ใจเย็นๆลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้วัยรุ่นดิดว่ะ วัยรุ่นดิดเดี๋ยวปึ้งเลย เพลงมันโดนฮะลูก
ฉันไม่ถึงแล้วไง
เดี๋ยวรอก่อนลูกรับก่อนเอาแรงก่อนเนาะ
ถึงเลย
ข้างหน้าเลยโว้ย
ไปเล่นไม่ถึงนี่ดีนะ
โอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น
เดินจอดได้ปะ
นี่ตอนเย็นน่าจะถึงตามแบบนี้แหละ
ปีแล้วเนี่ยมาปีแล้วมันถึงเนี่ยวะ ปีแล้วมันลืมได้นี้ปะ ได้หลานนี้แหละ
ปีนี้มันก็เริ่มขยับไปอีกใช่ไหม ยังใครจะมาก็มาทันนะคะ
เต็มกันรอเลย
ปลอดภัยดีแบบนี้ โอ้ยโอ้ย
ข้างในมีที่จอดปะหรอวะดิ
นี่วิ่งเล่นหรือว่าเดินเล่น
ไปช้าที่จอดรถเถอะ ให้มันเดินกัน ไปอยู่กลางๆให้โอ้ตุ่มอยู่กลางๆออกยากปะเนี่ย
อืม เราจะได้ออก
ถ้าว่าอยู่ปลายๆก็ไปปลายนู้นเลย เวลาออกได้ออกหายนิดนึง ขายน้ำโอ้ยมันเริ่มแล้วครับมันเริ่มแล้วครับเหตุการณ์กำลังจะเริ่มครับโอ้ยนี่ก็ขายน้ำนะครับ
นี่ แม ว
ถึงไหนอ่ะ
ครับ
โน่โน่โน่เคาะใหญ่เลย
วันนี้ เปิดจกลังได้ปะ
จอดก่อน
เหนือเหนือ เหนือ เหนือครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งดูก่อน
เฮ้ยไปจอดตีแจ็คดิแจ็คที่ของปั๊ม
อยู่ปั๊มใช่ไหม
เออ
ครับโอ้โหปั๊มมีไกลนะ
ฮะนั่นแหละไปเลย
ไปวันนี้เอาเลย น้องเหนือครับ น้องเหนือโอ้โหเฮียเปียโซซอกในบ้อง
อะไรนะ
เชื่อ น้องเหนือ
เปียกเต็มสูบ
โอ้ปืนเบาะใหญ่ๆไปเนี่ย
จี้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 
เออ
ฮะ
จี้
ทุนมันรีบซื้อแล้วน้องบอกว่ามัน
จี้จี้ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว
อืม
หัน
น้องเหนือ
เหนือถึงแล้ว ไม่เล่นน้ำเหรอ เหนือเห็น
โอ้
อ้าว
โอ้
ยังมีที่จอดอีกเหรอปั๊มอะ
ไม่รู้ว่าเล่นไปจ้องกันหรือว่า
น่าจะไปจองแล้วมั้ง
เออน้าจองให้แหละนะ
เฮ้ยเต้น
เนี่ยทำไม่ตื่น
เฮ้ย
บักหำ
เฮ้ยเฮ้ย
บางครั้ง
ตรงนี้ขายน้ำแข็งนะคะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ทั้งน้ำทั้งน้ำแข็งขายดี
นี่เจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้วเจ๊ว่ายังไงเจ๊ว่ายังไงเจ๊สาดกับน้ำเย็นเลย โอ้ยโอ้ย
โอ้โหแสดงว่าเย็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยตอนนี้เราจังมาเข้ามาได้นะครับ
โอ้ข้างไหนนี่ก็มาจอดได้ไหมเนี่ย
โอ้นี่ท้าดึกๆนะเบอร์เกอร์ออกไม่ได้
คนเล่นที่
คืนนี้มีอะไร
ไม่รู้ว่าถ้าเขาเล่นกันถึงเที่ยงคืนอะ
คืนนี้มีวงอะไร
Baby.
ไม่รู้เหมือนกันนะว่า
เคิร์ฟ เดี๋ยวเช็คอินให้คนอิจฉาเล่นๆ
หลัง หลัง
อะไรนะลูกทำไมนะ
แม่คุณ
ไม่คนเลยทำไมอะไรนะ
แม่ นั่นอะไรอ่ะ
นั่นน่ะนั่นคนเตะคนเด้
คนแก่เนาะ
คอนเทนต์จ้า
เอา
โอ้ยสวยไหมลูกสวยไหม
โอ้ย ตกใจหมด
ตกกัน
นั่นแม่มัว
ว้าวมีชุดวัวด้วย
มันไฟฟ้าค่ะ มันมีแปรงไฟฟ้าเนี่ย อย่าสิไฟฟ้ากับแปรงไฟฟ้า เชือกไฟไม่พอแล้ว
เดี๋ยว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  no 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 บ้ามาบ้ามาบ้ามา บ้ามาบ้ามาโอ้
คน แม่